รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายการสอน ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน รอบการประเมินครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีครับ กระผมนายพัชรภูมิจันทร์ผู้ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหันวิทยาครับ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา เจ็ด เดือนครับ ปัจจุบันปฏิบัติการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง รายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ครับ
องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รายวิชาโลก ดาราศาสตร์และอวกาศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาโลก ดาราศาสตร์และอวกาศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โดยใช้หลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นำสาระสำคัญมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดมาปรับใช้ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยใช้สื่อ และเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ได้แก่ หนึ่ง สื่อการสอนโมเซอิก ซึ่งเป็นสื่อนวัตกรรมใหม่ในรูปแบบสามมิติ ที่มีข้อมูลเนื้อหาในบทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ที่ครบครัน อีกทั้งยังมีรูปภาพที่มาในรูปแบบสามมิติ ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ ทดลองใช้แอปพลิเคชันในการสืบค้นเนื้อหา ที่มีความละเอียดเสมือนจริง ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจ กระตุ้นการอยากรู้อยากเรียน ทำให้นักเรียนได้เห็น และทราบในเนื้อหาที่เรียนได้มากยิ่งขึ้น สอง สื่อการเรียนในรูปแบบประยุกต์จากเศษวัสดุเหลือใช้ ที่ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการทำ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ เช่น กระดาษลัง หรือขวดพลาสติก มารีไซเคิล ให้กลายเป็นสื่อการเรียนรู้ สามารถทำให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ในเนื้อหานั้นๆได้ มีการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนกระตุ้นความสนใจ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีการวัดประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุงพัฒนาและตัดสินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการชั้นเรียน เช่น การใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในกลุ่มประจำชั้นเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถติดต่อครูได้สะดวกมากยิ่งขึ้น มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างครูและผู้ปกครอง เพื่อนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเผยแพร่ข้อมูล เพื่อเป็นการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ผู้ปกครอง โดยใช้ผลการประเมินปฐและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความรู้ความสามารถ ทักษะ และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู มีความรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน รางวัลที่ได้รับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติหน้าที่ เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ชั้นมัธยมตอนต้น งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน จังหวัดชัยภูมิ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีเกษตรสมบูรณ์ สายครูผู้สอนในหน่วยงานการศึกษา เนื่องในวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวด To be Number One Idol อำเภอเกษตรสมบูรณ์ งานประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สอง ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารทั่วไป สาม ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี สี่ ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่ หนึ่ง รับผิดชอบโครงการสวนพฤกษศาสตร์ สอง รับผิดชอบโครงการ To be Number One การเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆภายในโรงเรียน ข้าพเจ้าเป็นคณะกรรมการดำเนินงานในกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเยาวชนคนชัยภูมิ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม กิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว ณ แหล่งเรียนรู้วิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหันวิทยา สี่ กิจกรรมวันคริสต์มาส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open Academic House และ หก กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก องค์ประกอบที่สาม การประเมินและการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ มีจิตอาสา มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสำเร็จของงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู เคารพสิทธิมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัย และรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด เพื่อให้สำเร็จในการปฏิบัติงานอย่างสูงสุด ข้อตกลงในการพัฒนางาน การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การเสริมสร้างระบบโรงเรียนสะอาดปลอดภัยของโรงเรียนบ้านหันวิทยา ในการจัดการเรียนการสอนในแต่ละครั้งที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จที่ดีนั้น นอกเหนือจากสื่อการสอนที่ดีแล้ว บรรยากาศภายในห้องเรียนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเรียนรู้ของนักเรียน การจัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหันวิทยา พบว่านักเรียนขาดความเอาใจใส่ในเรื่องความสะอาด จึงทำให้บริเวณห้องเรียนมีความสกปรก ส่งผลให้เกิดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ไม่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน วิธีการดำเนินงาน ขั้นวางแผน หนึ่ง ประชุมวางแผนแจ้งปัญหาและวิธีการรักษาความสะอาด สอง ให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับวิธีการรักษาความสะอาด สาม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน ขั้นดำเนินงาน ระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด หนึ่ง กำกับดูแลนักเรียนให้ทำความสะอาดภายในห้องเรียน สอง มีการเสริมแรงทางบวกโดยการให้รางวัลกับนักเรียน สาม ในสัปดาห์ที่สี่ของทุกเดือนจะมีการตรวจห้องเรียนอย่างเคร่งครัด ขั้นติดตามผล มีการรายงานผลการปฏิบัติงานในแต่ละห้องในทุกๆสัปดาห์ สรุปผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง จำนวน ยี่สิบหก คน ร่วมกันรับผิดชอบหน้าที่ทำความสะอาดภายในห้องเรียน ไปจนถึงภายนอกห้องเรียน ให้มีบรรยากาศที่น่าเรียน ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง จำนวน ยี่สิบหก คน ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับ สาม ปฏิบัติได้ตามที่คาดหวัง มีการรักษาห้องเรียน และรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง
กระผมขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายการสอน ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณและสวัสดีครับ